เครื่องเงินลือเลื่อง ถิ่นเมืองครูบา ผ้าทองามตา เด่นสง่าพระบาทห้วยต้ม โอ้มือโชเปอร์ สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนพระบาทห้วยต้ม วันนี้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมวิถีชีวิต แหล่งท่องเที่ยว และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในชุมชนพระบาทห้วยต้ม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ชุมชนพระบาทห้วยต้ม ตั้งอยู่ที่ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นชุมชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ที่มีการอยู่รวมกันขนาดใหญ่ จำนวน 10 หมู่บ้านด้วยกัน ซึ่งห่างจากอำเภอลี้ 13 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดลำพูน 120 กิโลเมตร ชุมชนพระบาทห้วยต้ม เป็นชุมชนที่ดำเนินวิถีตามแนวพระพุทธศาสนา โดยมีหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนา อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน โดยมีแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในชุมชนพระบาทห้วยต้ม ดังนี้ แหล่งเรียนรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น 1. แหล่งเรียนรู้กระบวนการทอผ้าปากยอ 2. แหล่งเรียนรู้การย้อมสีธรรมชาติ 3. แหล่งเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยง 4. แหล่งเรียนรู้การตีเหล็ก 5. แหล่งเรียนรู้การทำยอดฉัตร 6. แหล่งเรียนรู้การทำเครื่องเงิน และ 7 แหล่งเรียนรู้บ้านกะเหรี่ยงโบราณน้ำบ่อน้อย แหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรและการอนุรักษ์ธรรมชาติ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้ม กิจกรรมปลูกป่า บวชป่า ทำแนวกันไฟ และกิจกรรมทำฝายเพื่อสร้างความชุ่มชื้นในเขตป่าชุมชน แหล่งเรียนรู้ด้านศาสนสถาน วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม กราบสักการะรอยพระพุทธบาท ชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง นมัสการสรีระครูบาวงศ์ ขอพรองค์เทพสี่หูห้าตา และดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำทิพย์ พุทธสถานเจดีย์ศรีเวียงชัย ซึ่งมีองค์พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย อันงดงาม จำลองมาจากเจดีย์ชเวดากอง ประเทศพม่า นอกจากนี้แล้วยังมีใจบ้านหรือสะดือเมือง เป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนพระบาทห้วยต้มอีกด้วย วัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของพระบาทห้วยต้ม ประเพณีเปลี่ยนผ้าครูบาชัยวงศาพัฒนา จัดขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมในงานเป็นจำนวนมาก ประเพณีสรงน้ำรอยพระพุทธบาท จัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ของทุกปี ประเพณีทำบุญทอดกฐินสามัคคี ประเพณีสงกรานต์ปี๋ใหม่เมือง ประเพณีทำบุญตักบาตรยามเช้าและตักบาตรผัก ประเพณีทำบุญสืบชะตาขุนห้วย ประเพณีทำบุญเสื้อวัด หมาบู๊ผือขอกก้อ ยามเย็นจะมีการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาในทุกๆ วัน นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารมังสวิรัติรสชาติอร่อยให้ได้ลองชิมหลากหลายเมนู อีกทั้งยังมีการแสดงด้านศิลปวัฒนธรรมที่งดงามให้ได้รับชม และสามารถหาซื้อของที่ระลึกจากชุมชนที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งเสื้อผ้า เครื่องประดับของใช้ เป็นต้น เมื่อท่านมาท่องเที่ยวในชุมชนพระบาทห้วยต้มแล้ว หากท่านใดต้องการมาพักผ่อนสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิต ที่นี่มีโฮมสเตย์ของชุมชนไว้รองรับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน นอกจากโฮมสเตย์ในชุมชนแล้วยังมีที่พักอื่นๆ ในตัวอำเภอที่เป็นทางเลือกสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย นอกจากท่านจะมาเที่ยวชมในชุมชนแล้วยังมีสถานที่ใกล้เคียง ให้ท่านได้ชมและสัมผัสบรรยากาศได้อีกมากมาย เช่น อุทยานแห่งชาติแม่ปิง แก่งก้อ น้ำตกก้อ ทุ่งกิ๊ก รวมถึงไหว้พระขอพร ครูบาเจ้าศรีวิชัยแห่งวัดบ้านปาง ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีแห่งวัดพระพุทธบาทผาหนาม และยังมีสถานที่อื่นๆ อีกมากมาย หากท่านใดไม่สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ด้วยตนเอง ท่านสามารถท่องเที่ยวผ่านนวัตกรรมการท่องเที่ยวเสมือนจริง ผ่านกลุ่ม LINE OA นาทราย ได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทำบุญและเที่ยวที่เดียวกันที่ชุมชนพระบาทห้วยต้ม